สวัสดีลูกค้า สี่สิบเก้า บาททุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเสนอเนื้อทึบขาวเงากับทึบขาวด้านนะฮะ ว่ามันจะมีความต่างกันยังไง ความสวยมันจะขนาดไหนนะฮะ คือตอนนี้เรามาเจอกับเนื้อทึบขาวเงาเกรด A ปกตินะครับ เหมาะสำหรับติดพวกแบรนด์ครีมใช่ไหมอ่าใช่ไหมครับพี่บุ้ง
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเนี่ยครับก็จะเหมาะกับการติดพวกแบรนด์ครีม พวกที่ต้องใช้ความเงาเงาสวยๆนะฮะ แล้วคราวนี้เราจะพากันไปดูเกรดเนื้อทึบขาวด้านครับ
ใต้ตึกอันนี้ไหม
เป็น ทึบขาวด้านเป็น
เอาพี่ไหนข้าวสั่งอันนี้เนี่ย
A คมชัดนะฮะ
หนูกับไอ้จุนด้วยพี่สี่คน
เออครับเฮ้ยเขาก็อร่อยอยู่นะ
อร่อยพี่
งานนี้จะเหมาะกับพวก
ปลาด้วยแหละ
ตัวหนังสือที่ต้องการความคมชัดครับตัวเล็กๆนะฮะ
ดีกว่าปลาทูตั้งเยอะเลย
มันต้องใช้ความรายละเอียดเยอะๆนะฮะ มันก็จะ
ทุกอย่าง
ดูสวยครับ
คือ
ดูชัดขึ้นมาครับ
ขายลูกละสิบบาท
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะ ติดต่อ inbox ไลน์ หรือ Facebook
ไม่อยากไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
หรืออีเมลฮะ ขอบคุณครับ